สวัสดีค่ะ แอมแปร์ยูวอนค่ะ วันนี้แอมแปร์มาทำอะไรเหรอมีบรรยากาศต้นไม้อยู่ข้างหลังด้วย ก็วันนี้คืออยากจะแบบเอาของดีมาแนะนำของดีจริง คือใช้กับตัวเองเลยคือแบบคืออันนี้คือแบบว่าแบบเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองเลย คืออะไรก็แล้วแต่แอมเคยบอกแล้วว่าถ้าแอมแบบ ไม่ได้ลองใช้เองแล้วคือพิสูจน์เองเนี้ยแอมก็จะไม่กล้าที่จะมาพูดเนาะว่ามันดีหรืออะไรเงี้ยเพราะกลัวแบบว่ามันไม่ดีแล้วโดนเขาด่าเนาะทีเนี้ยคือไม่ไหวอ่ะเลยคือเนื่องจากแอมนะคือเป็นคนที่แบบไม่ถูกกับยุง คือเป็นอะไรที่แบบยุงนี่คือแบบพอเลยเลิกคุยเลยคือใครไม่โดนกัดนี่คือแอมแบบคือโดนกัดอ่ะคืออยู่คอนโดชั้น14สูงคนบอกโอ้ยยุงตามเห็นหรอกแต่คือแอมโดนอ่ะเอาจริงคือไปนั่งทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยคือ แอมก็จะแบบกับยุงนี่คือแบบโดนกัดตลอดอ่ะคือคันมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอดีโชคดีเนี่ยไปเจอเครื่องเนี้ย เนี่ย sparta เครื่องเนี้ย มันเป็นแบบว่าเหมือนไอน้ำอ่ะไอน้ำแล้วก็ หยอดน้ำยาไปถามว่าตรงเนี้ย เฮ้ยมันก็คล้ายๆกันนะแอมเคยเห็นนะไอ้เครื่องแบบเนี้ยคล้ายๆกันเนี้ยคือแบบมันมีตามแบบว่าส่งมาอะไรเงี้ยตามแบบพวก แบบบัตรเครดิตอะไรเงี้ยโฆษณาให้ซื้อเนี่ยในราคาเท่านี้เท่านี้แล้วแอมเห็นอยู่เครื่องประมาณ1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยถามว่ามองแบบอุ้ยก็คล้ายๆกันนะทำไมที่นี่แพงจังเลยอะไรเงี้ยแอมก็แบบตอนแรกก็คือแบบ คิดนะว่าแบบเฮ้ยมันแพงจังวะ 4,500 อะไรเงี้ยแต่ถามว่าพอมันได้ใช้มันแล้วอะไรเงี้ยถามว่า 4,500 นี่คือแบบอะไรที่แบบ เสียได้อะถามว่า คุณเป็นไข้เลือดออกเนี่ยโดนยุงกัดอะ คืนหนึ่งอะโรงพยาบาลอะค่าห้องเดียวอะก็ 4,500 รู้ป่ะเพราะฉะนั้นคือถามว่าแค่เนี้ยคือมันเป็นอะไรที่แบบ ซื้อมาใช้เถอะค่ะมันดีจริงๆอะ คือแอมเนี่ยคือทำธุรกิจหลายอย่างก็คือมีร้านสปาจักรยานค่ะหรืออย่างเรื่องสปาคือมันเป็นในพื้นที่บริเวณกว้างๆถามว่า มันคือถ้า เราเนี่ยคือทุกวันทุกวันเนี่ยก่อนที่จะมาเจอเครื่องเนี้ยแอมก็จุดนะคือจุดกันยุงแบบจุดเลยจุดรอบบ้านเลยจุดเยอะมากแล้วก็ทั้งฉีดแล้วก็ทากันยุงถามว่าแอมก็ยังไม่รอดพ้น น้ำมือยุงคือโดนกัดแล้วก็คือแขนขาหลายมากแล้วคือเป็นอะไรที่แบบมันอึดอัดมันหงุดหงิดมากแล้วคนจิตใจมากแต่คือเนี่ย เนี่ยเจอเครื่องนี้มานะถามว่าแอมเนี่ยอยู่มันเนี่ยคือไม่ได้เลยมีวันหนึ่งแอมก็ว่าอยู่ทำไมมันคันนู้น แอมบอกสั่งแล้วน้องลูกน้องไม่ได้เสียบให้แอมไงแอมก็ว่าอยู่ทำไมยุงกัดแล้วคันมากเลยเสียดายไม่ได้เสียบเครื่องนี้ให้แอม โอ้ไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยค่ะมันก็คือแบบเนี่ยไม่เอาไม่เปิดให้นะเพราะว่ามันมีใส่ยาเสียดายของก็คือเนี่ยมันไม่ยากเลยเนี่ยมันเปิดเนี่ยมันจะยกตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็จะมีที่เป็นฝาเกลียวให้หมุนหมุนแล้วก็เราก็เปิดแล้วก็ใส่น้ำเสร็จคืออย่างแอมนะคือแอมอยู่กับทั้งคืนใช่ป่ะ แล้วก็ใส่เต็มเลยแล้วก็ใส่เต็มเลยใส่น้ำเต็มเนี่ยใส่เต็มแอมก็หยอดประมาณ5 หยด ถามว่าตรงเนี้ยสบายอยู่ยาวเลยคือคุณไม่ต้องกังวลอะไรแล้วอะคือว่าอยู่ได้ทั้งคืนยันเช้าอะเนี่ยอยู่กับมันแล้วมันก็เป็นแบบว่าอองน้ำไอน้ำอะไรซึ่งมันไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพใครแน่นอนคือรับประกันปกติแอมที่คุณแพ้ง่ายมากแพ้ทุกอย่างที่คนอื่นเขาแพ้แพ้กลิ่นแพ้ อะไรที่มันแบบแพ้ง่ายมากคือแม้กระทั่งกลิ่นน้ำหอมเนี่ยคือถ้ามันผิดกลิ่นอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดกับกลิ่นจมูกเนี่ยแอมก็จะแพ้มากแต่นี่แอมไม่แพ้เลยแล้วก็ไม่มีอะไรที่แบบ ทำแอมแบบเวียนหัวหรืออะไรเกิดอาการอะไรเลยเพราะฉะนั้นคือถามว่าดีไหมดีแน่นอนเพราะว่า แอมไม่ได้ใช้กับมันแค่มา2 วันแล้วแอมมาพูดว่าดีแอมลองใช้กับมันเนี่ยอยู่มัน2 สัปดาห์แล้วแล้วคือ มันดีจริงนี่หว่าคือแบบ อยากบอกว่าเรื่องแบบไม่อยากให้ใครแบบเหมือนกับเป็นแบบไข้เลือดออกอะไรเงี้ยคือแบบถามว่าแบบไม่คุ้มกันเนาะไข้เลือดออกคุณบอกนอนโรงพยาบาล 4,500 แล้วคืนนึงเนาะแล้วก็อยากจะแนะนำนะสำหรับผู้ประกอบการนะแอมยิ่งอยากแนะนำเลยมันเหมาะสมเหมาะมากเลยร้านอาหารหรือบริเวณพื้นที่กว้างๆอย่างเงี้ยถามว่าให้เราไปจุดยากันยุงจุดอะไรเงี้ยถามลูกค้าเหม็นไหมลูกค้าเหม็นแบบอย่างเรานั่งกินข้าวเงี้ยจุดยากันยุงไล่ยุงเราเหม็นมากแล้วรู้สึกแบบ มันไม่โอเคอะแต่คือเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารหรืออะไรที่มันแบบ เนี่ยแอมคิดว่ามันเหมาะมากไอ้เครื่องเนี้ยเครื่อง Sparta เครื่องเนี้ยนะก็ มาอัด เนี่ยคิดอยากบอกของดีให้กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามุติว่าคนขายเงี้ยเขาเกิดเห็นแอมสวยอะไรเงี้ยเอาคลิปแอมไปแชร์อะไรเงี้ยแอมก็ยินดีนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะแอมจะอัดเอาเบอร์มาทิ้งไว้ให้หรือไม่ก็จะอนุญาตหรือบอกให้พี่เขาเอาคลิปเราไปแล้วก็เอาเบอร์อะไรอย่างเงี้ยไปใส่เนาะรีวิวเองเนาะแล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อซื้อกับพี่ได้เลยนะคะเนี่ยเครื่อง Sparta เครื่องเนี้ย มันคุ้มมากเลยนะจริงๆมันเหมาะมาก แอมรักมันมากเลย เดี๋ยวไม่เดี๋ยวต้องสั่งอันเนี้ยต้องสั่งยาใหม่แล้วเนี่ย โอเคนะคะ